การพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายตามข้อตกลงในการพัฒนางาน ของนางสาววรรณา ศรีจันทรา ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดเกาะกา ในส่วนของประเด็นท้าทาย ก็คือการพัฒนาทักษะการเขียนสะกดคำเรื่องอักษรควบ โดยใช้แบบฝึกทักษะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก สำหรับสภาพปัญหาการจัดการเรียนรู้ ก็คือการอ่านและการเขียนนั้นเป็นทักษะที่มีความสำคัญในชีวิตประจำวันของเรา เพราะเมื่อที่เมื่อนักเรียนอ่านออกเขียนได้ ก็จะเกิดความรู้ความเข้าใจ และยังทำให้นักเรียนสามารถพูดสื่อสารภาษาไทยได้ถูกต้อง ปัจจุบันก็พบว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกส่วนใหญ่ มักมีปัญหาในเรื่องของการเขียนสะกดคำค่อนข้างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งทักษะการเขียนสะกดคำเรื่องอักษรควบ เนื่องจากนักเรียนขาดการฝึกทักษะ ซึ่งจากปัญหาข้างต้นนี้ในฐานะที่เป็นครูผู้สอนจึงได้พยายามหาวิธีการแบบต่างๆ และสื่อที่หลากหลายมาจัดการเรียนการสอน ซึ่งก็พบว่าเครื่องมือที่จะช่วยเสริมสร้างให้นักเรียนนั้นบรรลุเป้าหมายได้ ก็คือการใช้แบบฝึกทักษะ ในการพัฒนาการเขียนสะกดคำอักษรควบ มาใช้ในใช้ประกอบการเรียนการสอน เพื่อให้นักเรียนนั้นเกิดการเรียนรู้และมีความรู้ในเรื่องของการเขียนสะกดคำอักษรควบได้อย่างถูกต้องแม่นยำ ทำให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนภาษาไทยในระดับที่สูงขึ้น วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล เราก็ต้องมีการศึกษาหลักสูตร สาระการเรียนรู้ภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่หก เพื่อที่จะนำมาออกแบบหน่วยการเรียนรู้ และจัดทำแผนการจัดการการเรียนรู้ แล้วก็มีการสร้างและก็พัฒนาแบบฝึกทักษะการเขียนสะกดคำเรื่องอักษรควบ ซึ่งในแบบฝึกทักษะการเขียนสะกดคำนั้น ก็จะประกอบไปด้วยแบบทดสอบก่อนเรียน หลังเรียน ใบความรู้เรื่องอักษรควบ แบบฝึกทักษะทั้งหกแบบฝึกนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมีการนำแบบฝึกทักษะการเขียนสะกดคำนี้มาใช้ในกิจกรรมการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้ แล้วก็บันทึกผลการจัดกิจกรรมตามแผนการจัดการเรียนรู้แล้วนำผลการจัดกิจกรรมนั้นมาปรับปรุงพัฒนาแล้วก็แก้ไขปัญหาผู้เรียนต่อไป ในส่วนของผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง ในด้านเชิงปริมาณ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก ร้อยละเจ็ดสิบ ได้รับการพัฒนาทักษะการเขียนสะกดคำเรื่องอักษรควบ ทำให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น ซึ่งเราก็ดูจากคะแนนผลการทดสอบนะคะ จะเห็นว่านักเรียนนั้นมีคะแนนการทดสอบหลังเรียนที่สูงขึ้นถึงร้อยละ เจ็ดสิบเก้าจุดศูนย์เก้า ส่วนในด้านของเชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีความรู้ความเข้าใจ มีทักษะการเขียนสะกดคำ อักษรควบ เพิ่มขึ้นตามศักยภาพของผู้เรียน และสามารถนำความรู้ที่ได้นั้นไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ก็คือนักเรียนสามารถสร้างสรรค์เป็นผลงานของตัวเองได้ตามศักยภาพของตัวเองนะคะ ต่อไปเป็นภาพกิจกรรมที่เกิดจากการจัดการเรียนการสอนค่ะ